สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับไม้วีคูนะครับแล้ววันนี้ไม้อยู่ที่ Good Sure Glass สาขากาญจนาภิเษกครับ สำหรับท่านใดนะครับที่พักอาศัยหรือผ่านเส้นกาญจนาภิเษกบ่อยๆก็น่าจะคุ้นตากันดีครับกับ Good Sure Glass ศูนย์บริการกระจกยนต์และฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ซึ่งที่นี่มีบริการฟิล์มกรองแสงแบรนด์ระดับโลกอย่าง V-KOOL และ Huper Optik แน่นอนว่าฟิล์มกรองแสงระดับท็อปขนาดนี้นะครับก็ต้องการสถานที่ติดตั้งและทีมช่างระดับมาตรฐานเพื่อให้งานเนี่ยออกมาได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดซึ่งการติดตั้งฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยเฉลี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงทาง Good Sure Glass ก็เตรียมห้องพักรับรองเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้พักผ่อนอย่างสบายที่สุดครับ ถ้าจะพูดถึงฟิล์มกรองแสงที่ผลิตภายใต้เทคโนโลยีและโรงงานเดียวกับ V-KOOL ก็คงจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้ครับนอกจาก Huper Optik ฟิล์มเซรามิกแท้จากเยอรมันเพียงเจ้าเดียวที่คิดค้นโดยสถาบันวิจัยจากประเทศเยอรมันคุณจึงมั่นใจได้ถึงมาตรฐานประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในฐานะของฟิล์มกรองแสงเซรามิกแท้เพียงเจ้าเดียวจากประเทศเยอรมันที่มีจำหน่ายอยู่ในกว่า 20 ประเทศทั่วโลกมายาวนานกว่า 20 ปีครับ คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ไม้มาเยี่ยมที่ Good Sure Glass สาขากาญจนาภิเษกเพราะว่าที่นี่ครับมีบริการฟิล์มกรองแสงคุณภาพจากเยอรมันและเป็นเครือเดียวกับวีคูลด้วยนั่นก็คือ Huper Optik วันนี้ผมอยู่กับน้องก้อยครับน้องก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไม้
วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรสำหรับ Huper Optik ให้กับลูกค้าทาง
ค่ะ
Good Sure Glass บ้างครับ
โอเควันนี้ Good Sure Glass จัดโปรโมชั่นนะคะ จากราคาเดิม Huper Optik เริ่มต้น S M L จากราคาเริ่มต้น 13,000 14,000 แล้วก็ 15,000 วันนี้ Good Sure Glass จัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีลดเหลือแค่
ครับ
7,000 บาทค่ะพี่ไม้
ครับ 7,000 บาทราคาเดียวทั้งไซส์ S M L เลย
ใช่ค่ะ
ได้ที่สาขาไหนบ้างครับน้องก้อย
ก็จะมีเริ่มต้นจากสาขาศรีนครินทร์นะคะสำนักงานใหญ่ แล้วก็ต่อมาแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วก็กาญจนา ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็ราชพฤกษ์ คลองหนึ่งธัญญะ แล้วก็นครปฐมค่ะพี่ไม้
โอเคกว่าจะไล่ครบกันคุณผู้ชมครอบคลุมทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเลยสะดวกสาขาไหนไปที่สาขานั้น
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวรอทิ้ง contact เบอร์โทรไว้ด้านล่าง
ใช่ค่ะ
นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับฟิล์มกรองแสงเซรามิกแท้จากเยอรมันต้อง Huper Optik นะครับวันนี้ไม้บีคูครับ
ค่ะน้องก้อยกู๊ดชัวการ์ดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ